สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หอพักนักศึกษามทส ที่นี่ไม่ใช่แค่ที่พัก แต่คือบ้านหลังที่สองของนักศึกษาเลยนะคะ
ใช่ครับ มทสจัดหอพักให้ครบทุกความต้องการทั้งความปลอดภัย สะดวกสบาย และสิ่งอำนวยความสะดวกอีกเพียบเลยครับ งั้นไปกันเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ หอพักที่นี่มีสามแบบค่ะ เริ่มที่ห้องน้ำรวม เริ่มต้น สองพันเก้าร้อย บาทต่อภาคการศึกษา ค่าใช้จ่ายประหยัด มีตู้ เตียง โต๊ะอ่านหนังสือ และระเบียงตากผ้า และยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกอีกมากมายค่ะ
ครับ ถ้าอยากได้ห้องน้ำในตัว ลองหอพักที่มีห้องน้ำในตัวไหมครับ ราคา สามพันหนึ่งร้อย บาทต่อภาคการศึกษา หรือถ้าอยากเย็นสบาย ลองหอพักที่มีเครื่องปรับอากาศ พักได้ สาม คน ราคา หกพันห้าร้อย บาทต่อภาคการศึกษาครับ ปลอดภัยแน่นอน ทุกหอพักมีกล้องวงจรปิด ประตูอัตโนมัติ และเจ้าที่รปภดูแลความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ยังมีร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อ เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ และรถเมล์มอ ฟรีให้ใช้ด้วยนะคะ บริการเพียบทั้ง ไวไฟ ฟรี น้ำดื่มสะอาด และพื้นที่การเรียนรู้ในหอพัก ให้ทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ
มีพนักงานดูแลความสะอาดพื้นที่ส่วนรวมทุกวัน แถมที่ปรึกษาหอพักคอยให้ความช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยครับ
ระบบหอพักของเราถูกพัฒนาเพื่อให้นักศึกษาเข้าถึงบริการได้อย่างสะดวกสบาย ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม สามารถใช้งานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ นักศึกษาสามารถทำรายการต่างๆ ได้ด้วยตัวเองผ่านระบบ เช่น การสมัครหอพัก ยื่นคำร้องบริการต่างๆ แม้กระทั่งแจ้งซ่อมออนไลน์ได้เลยครับ
SUT DORM
Living and Learning Center.